สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เรามาเมนูแนะนำนะคะ ของวันนี้ก็ ต้มข่าไก่นะคะ อันนี้นะคะ ต้มข่าไก่กะหล่ำปลีนะคะ ข่าไก่นะคะจะมีหนึ่งนะคะข่านะคะ ข่าตะไคร้หัวหอมและจากใบมะกรูดนะคะ เกลือ เครื่องปรุงรสนะคะ เครื่องปรุงรส กะทินะคะกะทิ พริกขี้หนูเม็ดใหญ่นะคะ ให้บุบลงไปนะคะ นี่เราก็จะใส่มีข่าไก่หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ บางๆนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราต้มยำข่าไก่นะคะ นี่ ต้มยำข่าไก่จ้าวันนี้ แซ่บอร่อยนะคะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะ เรามีก็ ใส่กะทิก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้เกลือนะคะ หัวหอมนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ให้มีกลิ่นหอมนะคะ มีกลิ่นหอมของเครื่อง ปรุงรส แล้วก็ สมุนไพรพวกข่าตะไคร้หัวหอมนะคะ เป็นเมนูแนะนำนะคะของเราเราทำเฉพาะหนึ่งถ้วยนะคะ เป็นเมนูแนะนำนะคะ แต่ละวันว่าวันนี้เราจะทำอะไรหรือจะทานอะไรนะคะ ให้เดือดเอาไก่นะคะ ไก่เราสับแล้วเราเอาไปลวกก่อนนะคะ เอาคาวออกนะ แล้วนอกนั้นก็มาใส่กะทิแล้วก็ใส่เกลือหัวหอมข่าตะไคร้ ลงไป ขาดไม่ได้คือมะขามเปียกด้วยนะคะ มะขามเปียกเราใส่ที่หลังแล้วมาปรุงรสว่ามีเปรี้ยวมีหวานเปล่านะคะ ต้มข่าไก่นะคะ แล้วแต่แต่ละคนนะคะก็จะทำแบบไหนจะใส่อะไรเพิ่มนะคะ ก็ปล่อยให้นี้ให้เดือดก่อนนะคะ เดือดเยอะๆเลยนะ เมนูทุกครั้งนะคะ ก็จะเป็นคลิปไม่ยาวนะคะ คลิปแต่ละคลิปที่เราทำมานะคะ เราก็จะเป็นเมนูที่เราแนะนำว่าวันนี้เราแนะนำว่าเราจะทำอะไรบ้างนะคะทำอะไรบ้าง เนี่ย คำว่าแนะนำนะคะ ก็หมายถึง เราจะทำอาหารแต่ละชนิดนะคะขึ้นมาก่อนนะคะแล้วเราก็มาบอกวิธีทำนะคะคือว่าแต่ละวันเราจะทำ เรามี เมนูอะไรที่เรามาแนะนำนะคะ เป็นเมนูที่แบบง่ายๆหรือว่าจะยาวนะคะเราก็แนะนำให้ท่านผู้ชมนะคะแต่ละวันว่าวันนี้อยากทานอะไรนึกไม่ออกก็มาชมเมนูแนะนำนะคะความหมายของเมนูแนะนำค่ะ อันนี้น้ำก็เดือดขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะนี่เราใส่นั่นนะคะกะหล่ำปลีนะคะ มันจะรู้สึกว่าจะอร่อยนะคะกะหล่ำปลีมันจะนิ่มนะคะ อันนี้เราบุกพริกไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ไม่ยากนะคะต้มข่าไก่นะคะ อันนี้เราก็เป็นเมนูเล็กๆนะคะเราจะทำเฉพาะหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็กะทิหนึ่งกล่องเล็กนะคะใส่ลงไปนะคะ หนึ่งกล่องเล็กแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่เราก็จะปิดแก๊สเลยนะคะเพราะว่ามันสุกแล้วมันเดือดแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาตักนะคะ ตักใส่ถ้วยนะคะ ร้อนๆเลยนะ ร้อนๆเลยนะคะนี่ค่ะต้มข่าไก่ร้อนๆเลย ก็เหมือนต้มยำธรรมดานั่นแหละค่ะแต่จะ ต้มข่าไก่กะทินี่ต้องมีรสหวานนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ยกหม้อเลยนะเนี่ยเทลงไปเลยนะคะ เทลงไป นี่นะคะกำลังร้อนๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต้มข่าไก่นะคะ นี่ค่ะ ต้มข่าไก่กะหล่ำปลีของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ สาธุนะคะ